ครับวันนี้ พามาอยู่ที่อู่ ช่างน้อยทันหวายนะครับ ทันหวายสแตนเลสช่างน้อยนะมาดู กำลังซ่อม รถที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรถ ป๊อปนะครับหรือว่ารถสกูตเตอร์ จากญี่ปุ่นนะครับนี่โอ้มี สองคันนะครับเนี่ยที่ช่างน้อยกำลัง อัพอยู่ในขณะนี้นะเป็นรถนี่เป็นรถลูกค้าใช่ไหมหรือรถร้านครับเนี่ย
รถลูกค้าครับ
อ๋ออันนี้เครื่องอะไรฮะเครื่องอะไร
อันนี้ดีโอครับ
Dio
ดีโอ18
อ๋อ Dio af 18นะฮะ Honda นะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรถลูกค้า
รถลูกค้าครับ
อันนี้เขาเรียกทำอะไรครับ
อันนี้ก็อัพ CC ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไล่ข้างครับชุดข้าง
โอ้อัพ CC ไล่ชุดข้าง
ครับ
แล้วดูเหมือน ทำสีใหม่
ครับทำสีใหม่ด้วยครับ
ใหม่หมดเลย
ใหม่ทั้งคันเลยครับ
โอ้ยางใหม่ด้วย
ครับ
แล้วอีกคันโน้นครับคันโน้น
อันนู้นก็ ชุดข้างไม่ได้ไล่แต่ทำลูกครับแล้วก็
อันโน้นอะไรฮะคันโน้นอ่ะ
จูดิโอครับ
อันโน้นเป็นจูดิโอ
จูดิโออันนู้นข้อใหญ่อันนู้นข้อเล็ก
ข้อใหญ่อันนู้นจูดิโอข้อใหญ่
ครับ
คันนี้เป็นดิโอ
อันนี้ข้อเล็ก
ข้อเล็กอ๋อ คันนู้นเสร็จยังครับเนี่ย
อันนู้นเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เหลือข้างนอก
ครับเหลือภายนอกเหลือทำสีไว้ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้ทำสีข้างใน
ครับไม่ได้ทำ
ทำเฉพาะรอบนอก ส่วนคันนี้ดูแล้วนี่รื้อหมดเลย
อันนี้ทำทั้งคันครับ
ผมจะประกอบถูกไหมครับเนี่ย
ก็ยาก
โอ้ดูนะ รถนอกจากรถมอเตอร์ไซค์ เครื่องมือการเกษตรก็ซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ซ่อมครับ
เช่น
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
เครื่อง
ราคาย่อมเยา นะฮะสนใจจะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์หรือว่ารถป๊อปญี่ปุ่น นะครับไม่รู้จะไปหาอะไรตรงไหนไม่รู้ว่า จะ ทำแบบไหนให้มันสวยงามให้มันแรงให้มันใช้ได้ มาหาช่างน้อยครับ รวมไปถึงเครื่องมือการเกษตรเครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้า นึกถึงช่างน้อยทานหวายนะครับเดี๋ยว พอเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะตามมาดูความสวยงามของ Dio af 18 คันนี้ นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนและแรงขนาดไหน ช่างน้อยกล้าไหมกล้าท้าไหมครับว่าแรงหรือไม่แรง
กว่าครับ
คันนี้วิ่งถึง50ไปครับเนี่ยเสร็จแล้ว
กว่าครับ
กว่า คิดว่าวิ่งได้เท่าไหร่ครับ
ถ้าน่าจะ100ได้
รถป๊อปสกูตเตอร์เนี่ยนะครับวิ่งได้ไป100โอ้โห เดี๋ยว วันไหนเสร็จแล้วผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าจะแรงขนาดไหนกับ Honda สกูตเตอร์ญี่ปุ่น AF18 คันนี้ครับไว้ติดตามกันครับ